สวัสดีค่ะ วันนี้แม่มาอีกแล้วนะคะ วันนี้แม่มา2รอบเลยเพราะว่าว่างค่ะ ก็เลยอยากจะแตกศัพท์เพิ่มเติมนะคะ วันนี้ที่โรงแรมไม่ค่อยมีแขก มีห้องเดียวก็โอเค ก็แบบว่าว่างที่จะมาแตกศัพท์ให้ลูกๆได้นะคะ ดังนั้นเนี่ยถ้าลูกว่างลูกก็มาเรียนกันนะคะ วันนี้อ๋อลืมเขียนไว้ก่อนอ่ะเขียนหน่อยละกันนะคะ ก็คือรากเนาะรากอันนี้ก็เป็นอีกรากหนึ่งที่ออกสอบบ่อยมากเลยนะคะ root นะคะ grad กับคำว่า grace นี่ แปลว่าอะไร แปลว่า to go to go แปลว่าไป แต่ว่าพี่พิชชี่เนี่ยอยากจะเรียกมันว่า grad grace แปลว่า 9 ค่ะ 9 grad grace 9 grad grace 9 นั่นเองนะคะ แปลว่า 9 แปลว่าเดินไปอะไรอย่างนี้ นั่นเอง โอเคไหมนะคะอ่ะจดกันเลยดีกว่า จดกันเลยดีกว่านะคะ ถ้าพูดถึงรากนี้กันนะคะ เด็กๆทุกคนก็คงจะคิดว่า เอ๊ะ มันมีคำว่าอะไรบ้างนะ grad grace 9 grad grace 9 นะคะ จริงๆเราก็มีเยอะมากๆเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นแบบ grade เนี่ยเห็นปะหรือว่าเราก็พูดเราก็จดเลยไหมจะได้แบบว่าได้คำศัพท์กันไปเลย อ่ะ มาจดไล่กันมาเลยนะคะนั่งตรงนี้เลยปึ๊บตรงนี้หน่อยดีกว่าปึ๊บ อ่ะ พอได้นะคะ จดกันมาแล้วก็เดี๋ยวดูเหมือนเดิมนะคะว่าคำไหนเนี่ยเด็กทุกคนรู้กันอยู่แล้วหรือเปล่า หรือว่าแบบคำไหนไม่รู้อะไรยังไงก็คอมเมนต์มาบอกกันได้ แล้วก็คลิกไลค์เป็นกำลังใจให้แม่ด้วย เดี๋ยวแม่จะแบบว่าเบื่อเซ็งนะคะ ไม่มีกำลังใจก็ไม่อ่านแล้วนะคะคงคลิปอะไรก็ตามเนี่ย อยากได้ความรู้ อยากเรียนรู้กับพี่พีชี่ต่อไป คลิกไลค์กันด้วยทุกคนค่ะ ไม่ว่าจะกี่วิว คลิกไลค์ให้เท่าตามจำนวนวิวเลยค่ะ โอเคนะคะ ถ้าพร้อมแล้วเริ่มค่ะ grade นะคะ grade นะคะสองนะคะ มีคำว่า grad อะไร gradual gradual นะคะ มีคำว่าอะไรอีก gradation gradation นะคะ gradual gradation มาด้วยกัน มี graduate graduate นะคะ ซึ่งเป็น verb ได้แล้วก็เป็นคำนามได้ด้วยนะคะ ไปต่อเลยนะฮะก็เป็นต้องบอกไหม graduation คงไม่ต้องบอกนะ graduate school แล้วกัน graduate school นะคะ ซึ่งเพิ่งพูดไปในรากไซเองอะอันเดียวกันเลยนะคะ แล้วก็ undergraduate undergraduate postgraduate undergraduate นะคะแล้วก็ 7 postgraduate postgraduate คราวนี้ก็เป็นคำที่ออกสอบบ่อยๆเลยนะคะคำที่ 8 degrade degrade นะคะแล้วก็แน่นอนว่าต้องมี biodegradable นะคะเป็นคำยอดฮิตของช่วงยุคที่แบบเป็นเกี่ยวกับ concern เรื่องสิ่งแวดล้อมนะคะดังนั้นเป็นคำปกติเลยนะคะ 10 ค่ะ downgrade เนี่ย downgrade downgrade ไป 11 ค่ะ มีอะไรอีก gradation ไปแล้ว gradient ไง gradient นี่ แล้วก็ ingredient ingredient น่าจะรู้จักกันอยู่แล้วไหมอะคำนี้ เออ แล้วก็ centigrade centigrade นะคะ อ่านเห็นกันอยู่หรือเปล่าวันนี้เขียนเร็วๆนิดนึงเนาะทำไมก็ไม่รู้ อยู่ๆก็เขียนเร็วกว่าปกติ 14 ค่ะ เรามีคำว่า Congress นี่ Congress ก็มานะคะสำหรับคนที่อยากเปลี่ยนประเทศนะคะ ต้องรู้จักเรื่องราวของประเทศอื่นด้วย Congress คือที่ไหนนะคะ มี con แล้วก็มี in ไหม ingress นะคะเขียนผิดดีนะเนี่ยที่เช็คingress แล้วก็มีin ก็ต้องทำคำ out out ก็ egress egress แล้วก็มี 17 progress progress ใช่ไหมมี progress แล้วก็มี 18 regress regress แล้วก็ไปที่ 19 digress แล้วก็ 20 transgress 20 คำพอ transgress ซึ่งตอนแรกคิดว่าน้อยกว่านี้นะเนี่ย จริงๆ เพราะว่าไม่ได้จดว่าแบบมีกี่คำ ก็คิดว่ามีน้อยกว่านี้ แต่ว่าที่ไหนได้ก็มี 20 คำเหมือนกัน ก็ดีเนาะ ก็ได้คำศัพท์เพิ่มขึ้น เลิศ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 สวยๆ นะคะ เหมือนเดิมนะจ๊ะ เด็กน้อยทุกคน ถ้ายังไม่เขียนยังไม่เสร็จก็ pause ไว้ก่อนตรงนี้ pause แต่ถ้าใครเสร็จแล้วก็ไปตามพี่ด้วยกันเลยค่ะ มาค่ะในอันนี้นะคะ Grad Gress 9 เนี่ย พี่พีชี่อยากให้เด็กทุกคนเนี่ยมีไอเดียในหัวคือ 9 9 คืออะไร 9 คือการเดิน เดินเป็นอะไร เดินไปขั้นๆ เป็นระดับระดับ ดังนั้นคำว่า grade เนี่ย มันแปลว่าระดับได้ค่ะ หรือมันแปลว่าชั้น หรือแปลว่าคุณภาพ มันเป็นขั้นๆไง ก็เกรด A เกรด พรีเมียม เก็ตไหมหรือว่าเราอยู่ชั้นไหนเกรดอะไร ก็คืออยู่ในระดับไหนนั่นเองนะคะ หรือว่าการแบ่งแบบว่าเกรด A เกรด B แบบว่าแบ่งตาม คะแนนอย่างนี้ก็ใช้ grade เหมือนกันเห็นปะก็มาจากนี้ทั้งนั้นทั้งสิ้นเลย เพราะว่ามันเป็นระดับเป็นขั้นๆ นั่นเองค่ะ แต่ถ้า gradual เนี่ยมันก็ทีละขั้นทีละขั้นไง มันภาษาอังกฤษมันก็จะเหมือนคำว่า step by step step by step หรือว่า little by little little by little หรืออีกคำนึงเขาใช้ได้คือ bit by bit bit by bit ภาษาไทยคือทีละน้อยค่ะ ขอเขียนตรงนี้นะภาษาไทยนะ ทีละน้อยค่ะ ซึ่งทำเป็น adjective ก็ทำเป็น adverb ก็คือเติม ly เข้าไป gradually นั่นเองทีละเล็กทีละน้อยนั่นเองค่ะนะคะ step by step little by little bit by bit เนี่ย อันนี้เป็น adverb นั่นเองค่ะนะคะดู gradation ต่อ อัน gradation เนี่ยก็คือมันมาจาก gradual นั่นแหละที่แปลว่าทีละน้อย แต่ว่ามันเริ่มที่จะมีความหมายเพิ่มขึ้น ก็จึงแปลว่าการเปลี่ยนแปลงทีละน้อย การเปลี่ยนแปลง ทีละน้อยนะคะ นั่นคือ gradation นั่นเองค่ะอีกอันนึงก็น่าสนใจมากเลยคือคำว่า graduate ค่ะคำว่า graduate เนี่ยความหมายก็ยังอยู่ในคำว่าขั้นขั้นอยู่ก็คือหนูก้าวผ่านไปอีกขั้นหนึ่งของชีวิตแล้วไง get ปะคือจริงๆแล้วฝรั่งเนี่ยเขาจะเรียกอยู่สามขั้นที่เขาเรียกเป็นขั้นใหญ่ๆ ซึ่งคนไทยก็เรียกนะ ก็คือขั้นแรกเราเรียกว่า primary school ก็คือประถมนะคะ ขอเขียนตรงนี้แล้วกันนะ เป็นสีนี้ อ่ะ ขั้นขั้นเนี่ยของฝรั่งเนี่ยขั้นแรกเนี่ยเขาจะเรียกว่า primary นะคะแล้วก็อันที่สองคือ secondary secondary ซึ่งอันนี้ก็เดาได้ถูกไหมคะ ส่วนที่สามเนี่ยเขาเรียกว่า tertiary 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 เขียนไงวะ เดี๋ยวเขียนผิด น่าจะมี R ด้วยป่ะ tertiary tertiary เออ มี R ด้วย ดีนะที่เช็คก่อน เดี๋ยวเขียนผิดไปเด็กก็จำผิด tertiary คือมันไม่อ่านไง แต่ว่ามันเขียน tertiary ก็คือถ้าเป็นจากรากศัพท์แล้วเนี่ย มันก็ชัดเลยเลยก็คือระดับ first prime แปลว่า first อยู่แล้วนะคะโอ้อันนี้มองไม่เห็นเลยไม่เอา ตึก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 โอเค เอาสีนี้ prime ตัวนี้แปลว่า first อยู่แล้ว อันนี้ก็มองไม่เห็นเหมือนกัน second อันนี้แปลว่า third นะคะความหมายนะคะ ดังนั้นก็คือระดับประถม ระดับมัธยม แล้วก็ระดับอุดมศึกษานั่นเองค่ะ ก็เป็นขั้นๆ ดังนั้น graduate เนี่ยก็คือเราใช้ได้ตั้งแต่ตรงจริงๆ ได้ทุกขั้นอะใช้ได้ผ่านขั้นหนึ่งของชีวิตไปแล้วนั่นเองนี่คือ graduate ค่ะ เห็นความหมายไหม graduate ก็คือการผ่านไปขั้นหนึ่งก็คือกับการจบการศึกษา ถูกไหมลูกเขียนสีแดงแล้วกันเนาะจบการศึกษานะคะ ซึ่ง graduate เนี่ยความหมายอันหนึ่งเนี่ยก็หมายถึงคนที่ผ่านการจบการศึกษามาแล้วในที่นี้คือเขานับขั้นนี้ละเขานับขั้น tertiary ละ tertiary เนี่ยอุดมศึกษามันก็เริ่มจากปตรีก่อนปตรีเนี่ยก็คือ bachelor degree bachelor degree แล้วก็ต่อด้วย master degree Master degree แล้วก็ต่อด้วยปอเอกนะคะปอเอกก็คือเป็น doctorate นะคะ doctorate degree นะคะปอเอก ซึ่งอันเนี้ยทั้ง 3 อันอยู่ใน tertiary หมดเลยนะคะเขานับคนจบการศึกษาเขานับว่าจบมาขั้นหนึ่งแล้วเขานับอันนี้ค่ะลูกเงยหน้ามาดูกันเขานับอันนี้ ถ้าจบอันเนี้ยมาขั้นหนึ่งแล้วเขาถือว่าเป็น graduate แล้วนะคะจริงๆ ปัจจุบันนี้แบบอนุบาลก็แบบใส่หมวกรับปริญญาอะไรอย่างงี้ใช่ป่ะแต่จริงๆสมัยก่อนไม่ได้สมัยก่อนเขานับแค่ graduate จากปตรีเท่านั้นเองดังนั้นเนี่ยคนที่ graduate มาแล้วนะคะคำว่า graduate เนี่ยสามารถแปลว่าคนจบการศึกษา จบการศึกษา ในที่นี้คือปตรีนะคะจบมาแล้วคราวนี้ไปเรียนต่ออะไรล่ะ ก็ไปเรียนต่อปโท หรือปเอกไง ยังตามทันอยู่ป่ะงั้นแปลว่าอะไรเอาใหม่คำว่า graduate ถ้าเป็น verb แปลว่าจบการศึกษา ถ้าเป็นนามเนี่ย มันสามารถแปลว่าคนที่เรียนปโทเรียนปเอกอยู่ได้นะคะ มันจึงได้มาคำว่า graduate school ลูก graduate school ในที่นี้ไม่ใช่โรงเรียนมันเป็นหลักสูตรอะหลักสูตรแบบหลักสูตรปริญญามหาบัณฑิตกับดุษฎีบัณฑิต ก็คือหลักสูตรการเรียนปโท และปเอกค่ะ เราเรียกรวมกันว่า graduate school หรือ graduate college นะคะเขาเรียกว่าบัณฑิตวิทยาลัย พยายามคิดชื่อไทย บัณฑิตวิทยาลัย ก็คือจะเป็นคนที่จบบัณฑิตธรรมดา แล้วก็เป็นมหาบัณฑิต แล้วก็ดุษฎีบัณฑิต เอ๊ะเขาใช้ดุษฎีปะเขาใช้อะไรปอเอกนะ ไม่แน่ใจเลย <laughs> เออไม่ดีเลย เดี๋ยวไปหามาให้นะคะ ส่วน undergraduate เนี่ย อันนี้ชื่อบอกอยู่แล้ว undergraduate ก็คือ under ก็อยู่ใต้ถูกปะก็คือใต้การจบ graduate นี้ก็คือยังไม่จบ คือไม่นับแบบไม่นับอันอื่นไง ก็ยังไม่จบ ก็คือยังไม่จบปตรีเลย ก็เป็นนักศึกษาปตรี หรือว่าคอร์สเรียนปตรี อะไรก็ได้ที่เกี่ยวกับปตรี เราเรียกว่า undergrad หรือ undergraduate หมดเลยค่ะ ยังพอเห็นภาพไหมยังเข้าใจอยู่ใช่ไหมคะเขาเพราะว่าเขามองเป็นขั้นเป็นระดับนั่นเองค่ะ คราวนี้ค่ะสำหรับเด็กที่จบมากกว่าปอเอกมีไหม อยากเรียนต่อมากกว่าปอเอกมีไหมมี เขาเรียก post ค่ะ post แปลว่า after graduate แล้ว ก็คือพูดถึง after ปอเอกแล้ว สามารถเรียนต่อเพิ่มเติมได้ คราวนี้ไม่แน่ใจว่ามีปริญญาหรือเปล่า แต่เขาใช้เป็น certificate แล้วอะเป็น post graduate program นะคะ ก็เป็นการเรียนหลังจากจบปอเอก แน่นอนว่าต้องเป็นคอร์สที่สูงขึ้นไปอีกนะ จะเป็นคนสอนก็คือจะเป็นเจ้าแม่เจ้าพ่อวงการอะไรเงี้ยนะคะ ก็อลังการมาก อาจารย์พี่เล่าให้ฟังตอนพี่เรียนปริญญาโทที่มหิดลว่า คอร์สนี้ก็ค่อนข้างมีความเสี่ยงเล็กน้อยนะคะ เพราะว่าถ้าเรียนกับเจ้าพ่อเจ้าแม่แต่ละคนเนี่ย เจ้าพ่อเจ้าแม่บางคนก็แบบค่อนข้างมีอายุมากแล้ว บางคนไม่จบค่ะ เพราะว่าเจ้าพ่อเจ้าแม่แต่ละคนเนี่ยสิ้นชีวีไปก่อนก่อนเรียนจบ post graduate นะคะ แต่ก็ได้ความรู้ไง แต่ก็ไม่จบนะคะ ต่อด้วยคำว่า degrade โอ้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 อะไรคะ magnet ค่ะปึ้มนะคะอ่ะ degrade ค่ะคำว่า de แปลว่าไม่ดี de แปลว่าไม่ดี ไม่ดี de แปลว่า down ได้ ดังนั้น grade เนี่ยระดับมันลดลง เกรดมัน down ลง degrade จึงแปลว่าทับเสื่อมลง เสื่อมลงนะคะ คุณภาพแย่ลงอะไรเงี้ยเป็นการลดระดับนั่นเองค่ะ แย่ลงเสื่อมลงนั่นเองนะคะ ส่วน biodegradable ดังนั้นถ้าแปลว่าตรงกลางแปลว่าเสื่อมลงถูกปะ bio แปลว่าแบบชีวะชีวิต bio แปลว่าชีวะชีวิต แปลว่า life ถูกไหม able แปลว่าสามารถ แล้วเนี่ยความหมายของมันคือ แปะอยู่ที่ถุงพลาสติกพิมพ์ไว้ที่ถุงพลาสติกทุกคนเห็นมันแปลว่าสามารถย่อยสลายได้ตามอะไรวะ ตามชีวภาพอะไรเงี้ย สามารถย่อยสลายได้ตามชีวภาพ ถ้าจำไม่ผิดนะ คือมันแบบเหมือนถุงอะปัจจุบันนี้แขวนทิ้งไว้มันยุ่ยยุ่ยเองเลยอะคือพลาสติกสมัยนี้เขาก็สามารถที่ทำเป็น biodegradable ได้แล้วนะคะ เขาว่ามันดีต่อสิ่งแวดล้อมมากขึ้นหรือเปล่าอันนี้เราก็ไม่แน่ใจนะคะ คราวนี้มาที่คำว่า downgrade ค่ะ downgrade แปลเหมือนคำว่า degrade เลยนะคะ เพราะมันมาจากคำว่า down เหมือนกัน ก็แปลว่าเสื่อมลงลดลงนั่นเองค่ะ ลดค่าลงอะไรเงี้ย เสื่อมลงลดค่าลงอะไรอย่างนี้นะคะ คือว่า downgrade ค่ะ คราวนี้คำว่า gradient นะคะ gradient เนี่ยน่าสนใจมาก gradient เนี่ยเนื่องจากมันเป็นระดับนะคะก็ความหมายของคำว่า gradient เนี่ยมันแปลว่าไล่ระดับ ไล่ระดับ งงอะพี่ ใช้กับสีก็ได้ สมมติสีที่มันค่อยๆ ไล่ระดับเนี่ยก็เป็นสีที่ gradient ได้ หรือใครเคยไปจิมใครเคยไปฟิตเนสนะคะหนูก็จะเห็นเครื่องวิ่ง ตึ้ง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 มันจะมีเครื่องวิ่งแบบที่เป็นทางลาด สามารถไล่ระดับความสูงได้ นั่นก็เรียกว่าการ gradient ถือว่าลาดชันนะคะลาดชันก็ใช้ได้ค่ะแน่เห็นไหมได้หลายความหมายเลย คือในหัวหนูต้องมีคำว่า step เป็น step step นะคะ เหมือนกับการทำอาหารค่ะ การทำอาหารนะคะ วันก่อนพี่เพิ่งทำJapanese curry นะคะ ก็ลองทำดูถามเพื่อนว่า step แรกทำอะไร step 2ทำอะไรใส่อะไรลงไปบ้าง step แรกใส่อันนี้ก่อน ของเพื่อนพี่บอกว่า step แรกก็ให้ใส่พวกแบบว่าที่มันสุกยากๆก่อนก็พวกแครอทพวกไอเนี่ยอะไรนะ potato carrot potato แล้วก็ใส่ pumpkin ลงไป แล้วก็ทำให้แล้วก็ saute แล้วก็ใส่หอมหัวใหญ่อะไรเงี้ย step ต่อไปก็เอาผงก้อนกะหรี่เนี่ยเคอรี่เนี่ยไปละลายน้ำแล้วค่อยใส่ลงไปเป็น step step เห็นปะและสิ่งเหล่านั้นที่พี่พูดไปเราเรียกว่า ingredient ค่ะ สิ่งที่ใส่เป็น step step เห็นไหม ingredient ก็คือจะไทยเรียกว่าอะไรวะ Ingredient ส่วนประกอบปะส่วนประกอบอาหาร ส่วนประกอบอาหารนะคะบางทีก็ลืมชื่อจริงๆนะ อันนี้แย่มากเพราะการที่เราแบบไม่ค่อยได้ใช้ภาษาไทยตลอดเวลานะคะก็ลืมคำภาษาไทยนะคะ centigrade ค่ะ จริงๆ อันเนี้ยเป็นชื่อเก่าของคำว่า Celsius Celsius นะคะ Celsius เนี่ยถ้าจำไม่ผิดเป็นชื่อคนใช่ป่ะ ซึ่ง Celsius เนี่ยมันก็แบ่งออกเป็น centigrade ค่ะ grade แปลว่าระดับถูกป่ะ centi แปลว่า 100 นะ ก็คือ 100 ระดับ 100 องศานั่นเองค่ะนะคะ ก็แปลว่าองศานั่นเอง องศาเซลเซียสนะคะ เท่ากันก็เซนติเกรดนะคะ คราวนี้อีกนิดหน่อยเท่านั้นเองมาดูไปพร้อมพี่นะคะ จะหมดแล้วนะคะ Congress คราวนี้มาทวน prefix กันจำ prefix ได้หรือเปล่า สอนไป 2 รากละ แล้วแต่ละอันเนี่ยก็เชื่อว่าจะทำให้หนูเนี่ยเข้าใจได้มากยิ่งขึ้นนะคะ เพราะว่าหนูจะจำได้ เพราะว่าถ้าสังเกตไหมรากศัพท์เปลี่ยนไปแต่ prefix ยังคงเดิมและยังแปลเหมือนเดิม ดังนั้นเนี่ยถ้าหนูจำ prefix ได้แล้ว คราวนี้ก็จำแค่รากใหม่ๆ แล้วเอามาผสมกันค่ะ คราวนี้ก็จำแค่รากใหม่ๆ แล้วเอามาผสมกันค่ะ con แปลว่า together con แปลว่า together นะคะ เดี๋ยวพี่จะเขียนให้ทุกอันนะ แล้วหนูลองผสมกันเองนะ in แปลว่า into นะคะ e ตัวนี้มาจากคำว่า ex นะคะ แปลว่า out แปลว่าออก pro แปลว่า in front หรือ in advance นะคะ re แปลว่า back หรือ again อันนี้แปลว่า back นะคะ digress คำว่า di ตัวนี้จริงๆ di เนี่ย หนูจะคิดว่าแบบ carbon dioxide อะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม di เนี่ยปกติต้องแปลว่า 2 แต่ตัวนี้เป็นตัวย่อมาจากคำว่า dis และ dis ไม่ได้แปลว่าไม่เสมอไป dis ตัวนี้แปลว่า away ด้วย dis ตัวนี้แปลว่า away ด้วย ดีมากดีมาก คุยกับคนงาน dis แปลว่า away ด้วยนะคะ ส่วนคำว่า trans ค่ะ trans แปลว่า across ค่ะ แปลว่าข้าม แปลว่าเปลี่ยน across นะคะ แปลว่าข้าม แปลว่าเปลี่ยน อ่ะ ตรงนี้จดไปนะคะ อันนี้จำไว้เลยนะคะ อันนี้เป็นสิ่งที่ควรจำมากๆนะคะ ทั้ง prefix แล้วก็ตัวรากเอง เพราะว่าเป็นอะไรที่น่าสนใจมากๆ และก็ถ้าหนูจำได้ หนูก็จะสามารถแปลคำศัพท์ได้อีกเยอะแยะคำมากๆเลย เห็นไหมเห็นไหม ถ้าโอเคแล้ว ลุย มา Gress ทั้งหมดแปลว่า 9 หมดเลย 9 มารวมกันค่ะ Congress ค่ะ มันคือที่ที่คนพี่ๆได้ไปของจริงมาด้วยนะ ที่ไหนนะ ที่ DC ใช่ป่ะ น่าจะที่ DC นะคะ ก็เป็นที่ที่คนเนี่ยก้าวมารวมกันเพื่อจะมาถกเถียงกันเรื่องการปกครองหรือกฎหมายนะคะCongress นะคะ คือรัฐ สภาของ US ค่ะ ในขณะที่ประเทศอื่นนะรัฐสภาจะเรียกว่าอย่างประเทศไทยหรือประเทศอื่นๆนะคะ เรียกว่า parliament par มี R ด้วย parliament รัฐสภาค่ะ แต่ว่าที่ US จะใช้คำว่า Congress นั่นเองนะจำไว้นะคะ ingress ค่ะ อันนี้เป็นภาษาโบราณหน่อยละ ingress เนี่ยก็คือก้าวเข้า ก้าวเข้าก็เป็น entrance ค่ะ หรือว่าแปลว่าทางเข้านั่นเองค่ะ ทางก้าวเข้านั่นเองค่ะ เป็นที่มาของว่า n ไง เฮ้ย n ติด n ไม่ติด n แปลว่า entrance enter เข้ามหาลัยนั่นเองค่ะ เมื่อมีเข้าก็ต้องมีออกค่ะ e แปลว่า x แปลว่า out แปลว่าออก นั้นออกก้าวออกก็คือทางออกหรือ x อะไรคะ exit นั่นเองค่ะ ทางออกนั่นเองค่ะ เห็นภาพไหมง่ายๆอย่างนี้เลยค่ะคำต่อไปคำว่า progress ค่ะเพราะ pro แปลว่าข้างหน้า gress แปลว่าก้าวก้าวไปข้างหน้า จบไหมจบง่ายมาก แปลว่าความก้าวหน้าค่ะ ความก้าวหน้า เหมือนคำว่าอะไรอะจดหน่อย เหมือนคำว่า headway ค่ะ headway เหมือนคำว่า breakthrough breakthrough เหมือนคำว่า cutting edge นะคะแปลว่าความก้าวหน้า หมดเลย เพิ่มเติมไปด้วย แปลว่าความก้าวหน้าหมดเลย เพิ่มเติมไปด้วยนะคะ regress ค่ะก้าวหลังก้าวหลังไม่มีคำนี้คำศัพท์ภาษาไทยมีก้าวหลังมีแต่ถอยหลังเก่งมากถอยหลังนั่นเองค่ะ regress ค่ะ ง่ายไหมอ่ะ ง่ายมาก ถ้าหนูเป็นแฟนรากศัพท์ ให้กำลังใจพี่พีชีด้วย พี่พีชีชอบสอนรากศัพท์มากๆเพราะมันสนุกแล้วมันแบบเข้าใจแล้วมันก็จำได้นะคะ หวังว่านะคะเนี่ยเดี๋ยวสอนไปนะหนูต้องเข้าใจแล้วก็จำได้ทุกคำเลยนะคะ แล้วก็ยังไง feedback บอกพี่พีชีด้วยว่าชอบไม่ชอบยังไง คลิกไลค์ให้ด้วยนะคะ กด subscribe ทุกคนเพื่อจะได้เห็นว่าคลิปใหม่พี่พีชีขึ้นมีอะไรบ้างนะคะ digress ค่ะคำนี้มาจากคำว่า dis dis แปลว่า away away ว่าออกไป ก้าวออกไปเห็นภาพป่ะก้าวออกไปไกลเลยก้าวไปกู่ไม่กลับเลยเขาเรียกว่าออกนอกเรื่องค่ะ ออกนอกเรื่องใช้กับการพูดนั่นแหละ digress นะคะพูดออกนอกเรื่อง digress นะคะปกติพี่พีชีก็เป็น แต่ว่าเวลาสอนแบบไม่มีคนอ่ะสอนคนเดียวมันก็ไม่ค่อยเป็นเพราะไม่ค่อยออกนอกเรื่องเท่าไหร่แต่ก็ออกบ้างนะคะ แต่ถ้ามีเด็กเนี่ยมันจะไปนู่นไปนี่ออกทะเลบ่อยมากนะคะ transgress คำนี้น่าสนใจคำว่า transgress แปลว่าก้าวข้ามค่ะ การก้าวข้ามคืออย่างนี้ลูกดู สมมุตินี่คนหนึ่ง อันนี้เป็นคนหนึ่งเห็นปะแล้วนี่คือเส้นแบ่งนะคะเส้นแบ่ง แต่ไอคนนี้บอกว่า เอ้ย นี่ที่เธอเหรอทำไมล่ะฉันจะก้าวข้ามที่เธอเนี่ยค่ะยาวมากก้าวข้ามที่เธอ การก้าวข้ามแบบนี้คือการอะไร คือการบุกละ บุกรุกนะคะ ละอะไรคะ ละเมิด ล้ำเส้นอะไรอย่างเงี้ย บุกรุกละเมิดล้ำเส้นอะไรอย่างงี้ ซึ่งก่อนจากกันวันนี้พี่พีชี่ขอให้คำศัพท์กลุ่มนี้เพิ่มอีกนิดนึงแล้วกันค่ะคำว่า transgress ค่ะ เหมือนคำว่า trespass ค่ะ เหมือนคำว่าอะไรอีก เหมือนคำว่า violate ค่ะ เหมือนคำว่า encroach ค่ะ เหมือนคำว่า invade แล้วก็ infringe ค่ะ นะคะ นะ ถ้าเป็นphrasal verb ก็บอกเคยบอกไปแล้ว break into break in หรือ break into บุกรุกละเมิดนั่นเองค่ะ โอเคไหม มีคำว่าอะไรบ้าง มีคำว่า trespass นะคะ transgress violate encroach invade infringe แล้วก็ break into นั่นเองค่ะ หวังว่าคงจะชอบรากศัพท์ของพี่พีชี่กันนะคะ ชอบไม่ชอบยังไงก็ feedback มาบอกกันด้วยนะคะ วันนี้พี่พีชี่คงต้องลาไปก่อนเป็นรากสั้นๆจำง่ายๆนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในวันพรุ่งนี้มาดูว่าพี่พีชี่จะเอารากอะไรมาสอนกันค่ะ บ๊ายบาย